สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ นี่วันนี้จะน้องหมาอาบน้ำนะคะ เรามาแนะนำตัวกันนะคะ ตัวแรก สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อแบดแบดมารุครับ อาบน้ำทีไรใส่ลำโพงทุกทีเลย สวัสดีครับ ขอมือหน่อยได้ไหมครับ ขอมือหน่อยได้ไหมมามาขอมือหน่อยได้ปะ ขอมือหน่อยได้ปะเร็วออกกล้องแล้วนะ ออกสื่อ ออกสื่อ วันนี้ออกสื่อครับ ขอมือหน่อยได้ปะ ขอมือหน่อยเด้ ขอมือหน่อยแล้ว ไม่ให้ครับ ไม่ให้กำลังอารมณ์ดี โอ้ มีความสุขนะครับ สกี้ สกี้ค่ะ สบายเหรอ มาขอมือหน่อยได้ปะ ขอมือหน่อยได้ปะขอมือ โอ้ยให้ไหมอะให้ไหมอะขอมือหน่อยอะค่ะ ให้กันเลย ขอจุ๊บทีได้ปะ ขอจุ๊บทีได้ปะมาจุ๊บจุ๊บมามาเลย จุ๊บอีกทีเลยขอจุ๊บอีกที ที่สุดอะที่สุดเลย สวัสดีค่ะหนูชื่อเฟอร์กี้ค่ะ ชื่อเฟอร์กี้ปะคะ ซูชิ มานี่เลยมานี่เลยเย็น เย็น ขอมือเร็ว ขอมือมามาขอมือเร็วเย็นกัน เออ ผมชื่อซูชิครับจุ๊บมามาด้วย รักกันเหรอ รักกันเหรอหอมอีกทีด้วยไม่เชื่อไม่เชื่อหอมดี เก่งอ่ะ โมมาแล้ว ออกกล้องแล้วออกกล้องออกกล้องแล้ว แล้วสวัสดีครับ ลุกก่อนแล้วสุรอ โชว์ก่อนแล้วแล้วโชว์เดี่ยวกันแล้ว แล้วแล้ว แล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมายืนยืน ยืน โอ้โห สุดยอดเลย ทำไงครับหอมมาไหมอ่ะ เอาแลกลิ้นนะแลกลิ้นงอมงอม รักกันนะ รักกันที่สุดอ่ะ เอามองกล้องมองกล้องสวัสดีครับ <laughs>